สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนอเวนีดาดาปลายากรันเดอร์นะครับกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมว่าคำถามที่เราถามนั้นมีไว้ทำไม เรามาเฉลยกันก่อนดีกว่าครับว่า ไอ้ตึกตรงกลางเนี่ยมีไว้ทำไม นี่คือคำเฉลยนะครับ ขออนุญาตข้ามถนนไปดูเลยแล้วกันใกล้ๆ สิ่งที่เราเห็นนั้นก็คือนะครับเป็น นะครับก็คือที่หย่อนขยะนั่นเองนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า Deposito นะครับ de lixo นะครับ ก็เป็นที่ทิ้งขยะนั่นเอง ก็คือว่าวิธีการ ง่ายๆมากเลยก็คือเปิด ฝาออกหย่อนขยะแล้วก็ทิ้งลงไปนะครับเห็นไหม ง่ายมากทีเดียว ใครกันบ้างที่ตอบถูกใครกันบ้างที่ตอบถูกรีบมาแสดงตัวด่วนเลยนะครับเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจาก Macau ด้วย ตอนนี้เราอยู่ใกล้กับเซนาโดสแควร์แล้วก็ใกล้อยู่กับ hotel แกรนน่าจะเป็นแกรนลิสบัวครับ ตอนนี้ก็น่าเวลาน่าจะประมาณ5 โมงเย็น ครับเอาดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับที่ทิ้งขยะใครที่ตอบถูกนะ ตอบกันเก่งมากเลย นะครับผมอ่ะวันนี้ เดี๋ยวเราลาไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ